น้องแตกใบใหม่ดก กิ่งก้านลำต้น แข็งแรงสวยงามโตเร็วจริงๆเลยค่ะ ในปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้อุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุเพียงแค่โรยปุ๋ยเพียง1ช้อนโต๊ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็มากับใบของน้องบอนสีที่มีสีแดงน้ำตาลขาวเขียว ซึ่งมีเม็ดสีเหลือง เม็ดสีชมพู สวยงามมากๆเลยค่ะ บอนสีที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้ น้องมีชื่อว่าบอนสีฉัตรทินกร ซึ่งบอนสีฉัตรทินกรกระถางนี้ น้องเป็นบอนสีฉัตรทินกรต้นแม่ค่ะ ทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าบอนสีที่สวนคุณต้นไอทีช่วงนี้ จะเป็นการโชว์หรือเป็นการอัปเดตบอนสีที่เป็นบอนสีต้นแม่ และบอนสีที่เป็นบอนสีต้นลูกเสียเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และสำหรับวันนี้ต้นมีบอนสีฉัตรทินกรที่เป็นบอนสีต้นลูกทั้งหมด 2 กระถางมาโชว์ค่ะ นี่คือบอนสีฉัตรทินกรต้นลูกกระถางที่ 1 ค่ะ น้องแตกใบใหม่ดก กิ่งก้านลำต้น แข็งแรงสวยงามโตเร็วจริงๆเลยค่ะ บอนสีฉัตรทินกรทั้งที่เป็นต้นแม่ และบอนสีฉัตรทินกรที่เป็นต้นลูก เป็นบอนสีที่ต้นเลี้ยงนอกตู้ ดังนั้นเรื่องความแข็งแรงหายห่วงเลยค่ะ น้องมีความแข็งแรงมากๆ และนี่คือบอนสีฉัตรทินกรต้นลูกกระถางที่ 2 ค่ะ น้องแตกใบใหม่ดก กิ่งก้านลำต้นแข็งแรงสวยงาม โตเร็วมากๆ เหมือนบอนสีฉัตรทินกรต้นลูกกระถางที่ 1 เลยค่ะ การปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือดินปลูก เมื่อเวลาผ่านไปการใส่ปุ๋ยบำรุงบอนสีก็สำคัญเป็นอันดับ 2 รองจากดินปลูกค่ะ สูตรปุ๋ยบำรุงบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดที่ต้องจะแชร์ในวันนี้ เป็นปุ๋ยสูตรที่ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ทุกท่านผู้ชมสามารถทำเองที่บ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมวิธีการทำรวมถึงวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆสูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ 1 ปุ๋ยสำหรับใส่กุหลาบค่ะ ให้ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้จะช่วยบำรุงรากของบอนสีและต้นไม้ทุกชนิด ให้แตกหน่อแตกใบใหม่ บำรุงกิ่งก้านลำต้นใบให้สวยแข็งแรง เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลิศเลยค่ะ จากหลายๆคลิปที่ผ่านมาต้นเคยนำปุ๋ยใส่กุหลาบมาใส่บำรุงบอนสี ปรากฏว่า ได้ผลลัพธ์ออกมาบอนสีใบใหญ่ใบดกสวยงามมากจริงๆค่ะ ส่วนผสมที่2นั่นก็คือกากชาค่ะ ในกากชาจะอุดมไปด้วยธาตุไนโตรเจน ซึ่งเป็นธาตุอาหารสำคัญของทั้งดินและพืช อีกทั้งยังสามารถไล่แมลงและศัตรูพืชได้อีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะหอยทากและตัวอ่อนของแมลงต่างๆ กากชาสามารถกำจัดหอยทากแมลงตัวอ่อนๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ปริมาณที่ใช้กากชา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มาถึงส่วนผสมที่ 3 ของสูตรนี้ นั่นก็คือเปลือกไข่คั่วค่ะ ในเปลือกไข่คั่วจะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุแคลเซียม ธาตุโซเดียม ธาตุแมงกานีส ธาตุเหล็ก และธาตุทองแดงค่ะ ปริมาณที่ใช้ให้ใช้เปลือกไข่คั่ว 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นให้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต้นขอตั้งชื่อปุ๋ยบำรุงสูตรนี้ว่าปุ๋ยสูตรแห้ง ในปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้อุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งในกลุ่มธาตุอาหารหลัก กลุ่มธาตุอาหารรอง กลุ่มธาตุอาหารเสริมของต้นไม้ทุกชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนการบำรุงใส่ปุ๋ยทุกครั้งแนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนค่ะ การพรวนดินจะช่วยให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมีระบบรากที่ดี เมื่อมีระบบรากที่ดีก็จะทำให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วแข็งแรงค่ะ มาถึงวิธีการใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่โรยปุ๋ยเพียง1ช้อนโต๊ะรอบกระถางปลูกน้องบอนสีได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการใส่ปุ๋ยสูตรแห้งในกระถางบอนสีฉัตรทินกรต้นแม่ค่ะ บอนสีฉัตรทินกรต้นลูกกระถางที่1ก็ให้ทำการโรยปุ๋ยสูตรแห้งเหมือนบอนสีฉัตรทินกรกระถางต้นแม่ค่ะ สำหรับความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ สามารถโรยที่โคนต้นบอนสีและต้นไม้ 1 ครั้งต่อ 2 สัปดาห์ได้เลยค่ะ สำหรับบางท่านที่มีการใส่ปุ๋ยบำรุงบอนสีเป็นประจำตามกำหนดเวลาสามารถที่จะใช้ปุ๋ยสูตรนี้ 1 ครั้งต่อ 1 เดือนได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่โรยปุ๋ยสูตรแห้งที่โคนต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการรดน้ำให้ชุ่มทุกกระถางเลยค่ะ ให้ทำการรดน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอเวลาค่ะ จะเห็นได้ว่าปุ๋ยสูตรนี้ทำง่ายๆ ใช้ก็สะดวกรวดเร็วมากๆ แต่ผลลัพธ์ออกมาได้ผลเกินคาด จะช่วยให้บอนสีของท่าน แตกหน่อ แตกหลอด มีใบใหม่ดก กิ่งก้านลำต้น แข็งแรงสวยงาม เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลิศเลยค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า หากทุกท่านผู้ชมใช้ปุ๋ยสูตรนี้บอนสีและต้นไม้ทุกชนิดที่ท่านปลูกไว้ที่บ้านจะได้รับสารอาหารและแร่ธาตุ NPK อย่างครบถ้วน เป็นปุ๋ยที่ทำง่าย แถมยังใช้โรยที่โคนต้นได้ง่ายๆ เพียง1ช้อนเท่านั้น ต้นเองหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รักการปลูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ